เอาคุยแล้วพาแต่เธอเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามกันนา เรื่องเรื่องรองละข้าวลงสีทองทองสวัยชูช่อ กันทันไทยไอ้กันไทยยกยอเสียงต่อไปสีทองฟังเป็นเพลงตลก มันมา ใจฟองถ้าได้โดยเนื้อทองมันถึงควายโชคทุก ผมสุขของฉันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุกบนละควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ เฮ้ฮ่า จากงาน เป่าคุยแล้วพาแต่เธอเดินเล่น ลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามคันนา สนุกสนานกันต่อที่ว่าสามจ้ากับชวนชมกันต่อครับช่วงนี้อ่ะ ยาวกันไปยาวกันไป อ้าว one two three
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็มารีวิวนะตัวนี้เป็น cross นะฮะ cross สามทางนะครับ cross สามทาง Storm Sound System นะฮะ cross สามทางนะครับตัวนี้เป็นตัวโมนะฮะ cross สามทางตัวโมของเรานะครับก็ ก็จะแรงเลยนะครับอันนี้ตัวนี้เป็น cross นะครับนี่ cross เราเคยรีวิว pre cross ไปแล้ว pre cross ก็คือมันจะมีภาค pre ด้วยสามารถเปิดได้เลยนะครับส่วน ส่วน cross เนี่ยพี่ต้องมี mix อยู่แล้ว หรือว่ามี pre อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาแยกนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวแยกอิสระให้สามทางนะครับนี่นะครับ ก็คือจะแยกเบสนะครับ low นี่ครับแล้วก็ mid นะครับกลางนะครับแล้วก็ high แหลมนะจะแยกอิสระแล้วก็ชุดไฟวิ่งสามแถวเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะแล้วก็มี boost นะตัวนี้จะ boost ให้แรงนะครับอ่า boost ก็ได้ไม่ boost ก็ได้นะครับอยากแน่นๆก็ boost นะฮะตัวนี้นะครับ อ่า pre cross สามทางตัวโมของ Storm Sound System เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเสียงโอเคเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับพี่ต้องมี pre ก่อนหรือว่า mix ก่อนนะครับเพื่อจะมาเข้า cross นะฮะ cross เป็นตัวแยกนะครับถ้าตัว pre เนี่ยคือเป็นตัวปรับสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับ ก็ราคา สามพันห้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับ pre cross ตัวนี้นะครับสามทางนะครับ หรือใครอยากได้สองทางก็ ก็มีครับสองทางเดี๋ยวเอามาให้ดูท้ายคลิปสองทางครับดูสามทางไปก่อน สามพันห้าร้อย เก็บเงินปลายทางนะครับก็จะมี low mid high เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนไฟมันไฟมันสะท้อนนะครับ เห็นไหมครับ volume แรกนะครับก็จะเป็นคุมเสียงนะฮะคุมความดังนะครับแล้ว volume ที่สองที่สามก็จะเป็นการปรับความถี่นะนี่ของเบสนะครับพี่อยากได้เบสแข็งเบสนุ่มนะเบสตึบเบส แน่นยังไงพี่ต้องปรับตัวนี้เอานะฮะแล้วก็ปุ่มที่สองนี่ก็จะเป็น ปุ่มที่สองจะเป็นกลางนะครับอันนี้ก็เป็น volume เหมือนกัน volume ก็คือคุมเสียงนะครับปิดก็เงียบนะเปิดไว้อันนี้ก็คุมว่าจะกลางโป๊ะ กลางใสนะครับกลางเอา low เข้าอ่าหรือว่าเอาแหลมเข้าครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหลมนะฮะแหลมจะซิปไม่ซิปนะครับก็อยู่ที่เราครับปิดสุดอย่างนี้ก็จะ ใสซิปนะฮะส่วนจะ เร่งความถี่ขึ้นไปก็ทำให้ อ่าเสียงกลางมันเข้าไปที่แหลมอันนี้อยู่ที่เรานะฮะเราต้องปรับเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น boost ของของแต่ละตัวนะฮะแล้วก็มีไฟวิ่งสามแถวนะฮะตัวนี้แล้วก็นี่สวิตช์โยกนะครับ ซี ดี aux แล้วก็ตัวนี้เป็น volume อีกทีนะครับ volume ใหญ่นะครับก็ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ย้ำนะฮะ สามพันห้าร้อย เก็บเงินปลายทางแล้วก็ ประกันตลอดชีพนะครับ Storm Sound System เรานะครับผลิตออกมานะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น pre cross สามทางนะครับ pre cross สามทางไมค์นะครับ pre cross สี่ทางครับนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับเราก็รีวิวแยกทีละตัวตัวนะครับถ้าเอา pre cross ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าพี่ต้องการแบบเอาตัวเดียวไปเปิดได้เลยนะครับก็จะเป็น pre cross สามทางนะครับตัวนี้จะ สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ pre cross สามทางมีไมค์ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ pre cross สี่ทางนะครับเบสกลาง horn แหลมนะฮะแล้วก็ใช้ไมค์ได้สี่ตัวนะครับตัวท็อปก็ แปดพันห้าร้อย นะครับสินค้ารายละเอียดก็นี่นะครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับก็ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังไปไวๆนะครับคลิปนี้ไปไวๆนะฮะด้านหลังครับแจ็คออกจะเป็น jack phone ทั้งหมดนะฮะ jack phone ทั้งหมดนะครับนี่ครับ high mid low นะครับเราเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น aux นะครับนี่ขาเข้านะฮะขาเข้าได้ทั้ง อาร์ ซี เอ นะครับแล้วก็ อ่า phone นะฮะเราจะเข้า อาร์ ซี เอ ก็ได้ phone ก็ได้นะครับนี่ครับ ซี ดี aux เราก็เลือกได้นะครับถ้าเอาจาก mix มาเข้าก็เข้านี่ก็ได้นะครับจาก mix นะครับหรือใครจะมีจาก pre เป็นแบบนี้ก็เข้าแบบธรรมดาก็ได้นะครับนี่ครับด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็ไฟนะครับ ไฟนะครับระบบไฟด้านในสามารถปรับได้นะครับไฟที่มันวิ่งอยู่เนี่ยครับเราจะปรับให้มันแรงให้มันเบาได้นะครับบางทีผมปรับอาจจะแข็งเกินไปหรืออ่อนเกินไปนะเนี่ย มันสามารถปรับได้นะครับเราแกะกล่องออกมานะฮะนี่ฮะนี่นะฮะ ตัวนี้นะเป็นตัวปรับให้แข็งนะครับปรับให้ไฟมันวิ่งเยอะวิ่งน้อยก็คือตัวนี้นะฮะเราก็ปรับเอานะฮะใช้ไขควงนะครับปรับเอาได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับไส้ในเราก็โมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว สามทางเนี่ยราคา สามพันห้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะครับรับประกันให้ตลอดชีพนะครับคำว่าตลอดชีพหมายความว่าไงนะครับพี่จะไม่เสียค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าใช้จ่าย ค่าขนส่งนะครับสมมุติว่าพี่จะส่งกลับมาซ่อมนะฮะไปกลับสมมติค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่ก็ต้องเป็นคนออกเองนะครับค่าส่งแต่ค่าอะไหล่ทุกอย่างนะครับผมซ่อมฟรียันค่าแรงนะครับพี่จะจ่าย สามพันห้าร้อย แล้วพี่จะจบเลยนะครับ สามพันห้าร้อย ซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับเดี๋ยวผม ไปเอาสองทางมาให้ดูสองทางสองทางเดี๋ยวเอาสองทางมาให้ดูอันนี้สามทางนะฮะ มาครับเสกมาแล้วอันนี้สองทางนะครับ อ่าความจริงกล่องเนี่ยมันจะสกรีนโลโก้เราแบบนี้หมดเลยนะครับแต่พอดีกล่องมันหมดนะฮะเราก็ใช้อ่าเพจอลูมิเนียมแปะไปก่อนนะฮะนี่นะฮะสองทางของเรานี่ครับตัวนี้ครับ อันนี้เบสนะฮะแล้วก็ความถี่แล้วก็สวิตช์ boost เบสนะฮะแล้วก็กลางนะฮะนี่ครับ mid high แล้วก็ความถี่นะครับ เสียงเสียสองทางจะไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะครับแต่สองทางนะครับด้านหลังจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ นี่ฮะ สองทางจะเป็น เอ็ก แอล อาร์ นะครับสามทางจะเป็น phone นะนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะสำหรับตัวนี้ก็สองทางอยู่ราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ สองทาง สองพันเก้าร้อย นะครับรับประกันนะครับว่าแรงกว่าไอ้พวก สองสองสาม เอ็กซ์ แอล สองสองสี่ เอ็กซ์ แอล แน่นอนครับรับประกันว่าแรงแน่นอนครับตัวนี้ขายไปเยอะแล้วนะครับสองทางตัวนี้นะครับใครสนใจก็ สองทางรู้สึกว่าถูกกว่าสองทาง สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะฮะสองทาง สองพันเก้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางแล้วก็ดูแลให้ตลอดชีพครับสองทางเนี่ย แทนไอ้สองสองสาม เอ็กซ์ แอล ได้เลยเพราะว่ามันเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ส่วนใครเล่นสามทางก็จะเป็นแจ็คโฟนนะครับก็อย่างพี่ชุดนี้นะครับก็ลูกค้าเก่าครับก็จัดสายไปเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับก็สายก็สั่งซื้อได้ครับเรามีครบทุกอย่างครับ สองทางเนี่ยแรงมากนะครับสามทางก็แรงนะครับมี boost ทุกตัวนะครับส่วนสองทางจะมี boost เบสอย่างเดียวนะครับ boost กลางไม่ต้อง boost แล้วครับเพราะว่ามันแรงอยู่แล้วนะครับใครสนใจนะครับ จะสองทางสามทางนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีสี่ทางมาอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสี่ทางกันนะครับสี่ทางก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ครับส่วนสี่ทางอ่ะจะมีนะครับเบสกลาง horn แหลมนะฮะเดี๋ยวมาชมชุดสี่ทางกันสำหรับ cross นะฮะใครต้องใครที่มี mix อยู่แล้วแล้วก็มี cross อยู่แล้วนะครับ cross เก่ามันไม่แรงหรือว่ายังไงนะครับก็ สั่งเราโมประกอบได้นะครับนี่เราจะเป็นโมนะครับงานนี้เราจะผลิตขึ้นเองนะครับเราผลิตขึ้นมาเองเราประกอบเองนะครับเราถึงกล้ารับประกันให้ลูกค้าตลอดชีพนะฮะใช้คำว่าตลอดชีพนะครับถ้า พี่เสียแต่ค่าขนส่งนะครับไปกลับมาหาผมแค่นั้นเองครับส่วนค่าอะไรค่าอะไรถ้ามันพังหรืออะไรผมดูแลให้ตลอดชีพครับนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยละกันกับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ จุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel นะครับทางช่องทาง YouTube พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับแล้วก็ Facebook นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับแล้วก็ อ่า Google Map นะครับใครจะมาก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับอยู่สี่แยกไฟแดงวัดบางตะกูนะครับก็วันนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นสี่ สี่ทางนะครับสี่ทางยังไม่เสร็จตัวนี้ก็ส่งแล้วนะครับทำทำขายไม่ทันครับช่วงนี้นะครับ
นอนเสียเถิดน้องนอน น้องอย่าอยากปวด เพียงแต่มีเพลยวนที่จะตามเว้นไว้
ก็คืออ่าสามทางเราจะเน้นแบบแรงๆนะครับจะมีไฟวิ่งแต่สองทางไม่มีไฟวิ่งนะครับก็สองทาง สองพันเก้าร้อย สามทาง สามพันห้าร้อย เก็บปลายทางนะครับรับประกันตลอดชีพครับเบอร์โทรก็ นี่นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อนะครับงานเยอะมากครับช่วงนี้
วันใจเราจะได้เอา ด้านหน้าไม่อยากเท่าไหร่
แล้วก็ power ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ พันนะฮะใครสนใจนะครับ สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับนี่ครับ สามพันเก้าร้อย เท่านั้น หกร้อย วัตต์นะฮะขับกลางขับแหลมขับฮอนนะครับฟังในบ้านฟังกลางแจ้งได้เลยนะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะฮะหกร้อย วัตต์นะครับไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะครับรับประกันให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับกับบทเพลงนี้นะครับ